ท่านครับ เนื่องจากว่าตัวละครใหม่ชิริวเข้ามาท่านมีความเห็นว่าไงบ้างครับ
ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
แล้วท่านว่าจริงๆมันเก่งหรือเปล่าครับผมแบบว่าแบบมีคนจะเติมเงินเพื่อเปิดตัวมันนะครับท่านบอก
ไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้ก็ไม่ฮะ
อ้าวแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดคนเปิดไปแล้วแล้วมันไม่เก่งเหรอครับท่านแล้วแบบเราจะรับผิดชอบยังไงครับ
แล้วแต่
ไอ้สัส กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่ช่อง Artornative นะครับคลิปนี้ขอแก้มือสักหน่อยนะครับผมกับชิริวร่างนี้เองเลยนะฮะเป็นร่างมัดเขียวที่ผมให้เป็นรีเจนที่เก่งที่สุด
Nice.
และแน่นอนถ้าเกิดคุณจะมีชิริวแล้วไม่มีเพชรเปิดกับเรานะครับผมนะซอมบี้รัดถ้าเปิดให้บริการแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากเริ่มต้น ID ดอกเพชรสวยๆหล่อๆเท่ๆขั้นต่ำหลัก10 บาทก็มีนะครับผมนะสามารถไปใช้บริการกับซอมบี้รัดได้เลยไม่โกงไม่เกียร์ 100% นะ ซับ171นะครับผมนะก็ถามว่าเป็นตัวที่เล่นยากไหมก็เล่นยากเหมือนเดิมนะครับผมนะแต่ว่าถ้าจะเล่นจริงๆเนี่ยผมที่ผมบอกนะฮะก็คือเน้น skill 1เป็นหลักนะครับผมค่อยๆเอา skill 1ไปแทงถ้าไม่โดนแล้วคุณก็ถอยออกมาเลยนะครับผมตัวละครนี้ประโยชน์มันมีแค่นี้จริงๆนะครับผมถ้าจะเล่นเป็นสาย kill เป็นหลักเนี่ยผมว่ายากนะฮะแล้วก็ใครอยากเติมเกมราคาถูกนะครับผมว่าวัยรุ่นดูไบเปิดบริการแล้วนะครับผมมาบอกเลยว่าเติมถูกเติมไวต้องวัยรุ่นดูไบเท่านั้นครับ โอเคครับผมมาแก้มือกันหน่อยสำหรับคลิปชิริวนะฮะก็ผมเล่นตัวนี้นะครับผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูถึงความโหดของมัน <laughs> นะมันจะโหดมันโหดขนาดนั้นเลยพี่เฮ้ยพี่ต้อมมั่วป่ะนะฮะดูกันนะครับผมแนวทางการเล่นนะครับคลิปนี้เดี๋ยวบอกด้วยนะแนวทางการเล่นง่ายๆเลยครับผม skill 1จิ้มจิ้มจิ้มอย่างเดียวนะฮะจิ้มให้โดนแค่นั้นเองนะครับผมแล้วก็ instant kill ไม่ต้องรีบใช้นะฮะไม่ต้องรีบใช้ บินมาอย่างงี้เรียบร้อยฟันฮาขี้หาย ติดแข็งทมินไปเลยเรียบร้อยเห็นไหมผมเน้น skill 1นะนี่แค่นี้ก็ได้ละนะแค่นี้ก็ได้ instant kill เดี๋ยวเราไป instant หน้ามันหน่อยนะฮะใน skill 1มันไวนะครับผมคือจริงๆเรามองข้ามจุดนี้ไปนะ skill 1มันค่อนข้างจะเก่งนะครับผม เพลงดาบทมินเรียบร้อย instant ไป1 <laughs> เห็นไหม ใช้แบบจังหวะคมๆนะตัวนี้ แต่ถามว่าเล่นยากว่ามัน เอาจริงแม่งได้โคตรยากเลย นะตัวทำมา แจกฟรีเหอะอะไรเงี้ย <laughs> ใครมาแล้วฮะแทงไปดิเลยเรียบร้อยเห็นไหมเราจะมี instant เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะ ระวังระวังทำไรอะใครดอทใครดอทติดแข็งนะบอกก่อนติดแข็งนะติดแข็งนะบอกก่อน เข้าไปติดแข็งนะติดแข็งนะไม่ฟังไงไม่ฟังไง แล้วครับผมนี่ไอ้แข็งโป๊กเลยแทงหน้าที ตาย นะต้องเล่นแบบแนวสายหมัดทั่วไปนะครับผมคือเราอย่าคิดว่ามันคือชิริวมันคือสายหมัดทั่วไป ก็อาจจะไม่ทั่วไปก็ได้นะครับผมแล้วแต่คนนะแต่ skill หนึ่งมัน cooldown เร็วข้อดีนะครับถ้า skill หนึ่ง cooldown ช้านี่ผมบอกเลยตัวนี้กากนะครับกากกากเดนเลย <laughs> โอเคยื้อไปก่อนแล้วฝั่งเขาก็เป็นรีซาโบตลอดเลยเขาจะเอาธงให้ได้นะ เขาจะเอาธงเราให้ได้เราไม่ให้เราล่องหนเลยเอ้ยแม่นี่แทงว่าวนะครับแทงว่าว โอเค แล้วก็ instant kill เรียบร้อยเห็นไหมโอ้โหเข้าจังหวะแม่นๆหน่อยนะครับคือผมรักษาระยะมากเลยนะเห็นไหมผมถอยได้นะอย่างเงี้ยผมไม่เอาละผมหนีเลยนะครับผมแล้วก็รอ skill หนึ่งนะมาแล้วครับ skill หนึ่งมาแล้ว แทงไปทีนึงนะมี instant ด้วยตอนนี้แทงไป2ตัวเลยเมื่อกี้ เนี่ยผมรอจังหวะนิดนึง เนี่ยเห็นไหมไม่ต้องรีบนะฮะไม่ต้องรีบ โอเคแล้วก็ปาดทมินเลยเรียบร้อย <laughs> เนี่ยต้องเล่นสไตล์นี้สไตล์แบบเก็บเรียกว่าเก็บ instant เยอะๆนะฮะ ถ้าเวล100น่าจะถึกนะผมว่า กว่าผมจะเจอแนวทางเชื่อไหมผมเล่นไปหลายตามากนะ <laughs> ครับคือประกอบผมก็แบบพยายามยื้อพยายามบวกอะไรเงี้ยแบบว่าเพื่อจะได้ไป perfect don อะไรเงี้ยนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะเราเน้น skill หนึ่งดีกว่า นี่ไงนะเนี่ยได้อีกแล้วนะครับผมรอดีๆรอจังหวะคมๆหน่อย เดี๋ยวก็แพ้หรอกเดี๋ยวก็แพ้หรอกนะ ฟันหน้าไปทีหนึ่งนะผม skill นี้ warp ได้ เรียบร้อยโอเคโอ้โหถือว่าเป็นการแก้มือที่ค่อนข้างดีเลยนะโอเคเดี๋ยวไปดูแนวทางกันต่อเลยนะครับสำหรับคลิปชิดิว เอาละครับเกมที่2นะครับผมก็เป็นแนวทางนะคลิปนี้ดูเป็นไกด์แล้วกันเผื่อใครเปิดแล้วอยากเล่นนะฮะเอาเป็นแนวทางเบื้องต้นก่อนนะครับผมคือแบบว่ามันเป็นตัวที่ต้องอาศัย skill มากเลยนะฮะ คิสลอนะครับผมเห็นไหมหาจังหวะแทงเลยหาจังหวะแทงปึ้งเรียบร้อยแทงได้ตัวหนึ่งหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน หลบทมินออกมานะเราไม่แพ้คิดรอนะครับผมไม่แพ้ด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีกันสถานะด้วยนะครับเรียบร้อยเรียบร้อยขอ instant ทีหนึ่งนี่ไงนะครับ skill 2แม่งมาช้าไปเลย เห็นไหมผมเน้น skill หนึ่งนะครับผมเน้น skill หนึ่งรัวๆเลยแทงหน้าไปทีหนึ่งไม่โดนนะครับจังหวะนี้ ถอยมาก่อน เราไม่กลัวนะครับไม่กลัวใครเลยนะพวกสีฟ้านี่เราสู้ได้เอ้ยเอาดิ อย่าซีเลงอย่าซีเลงนะครับแล้วก็มี skill หนึ่งนะกลับมานะครับรอคือ skill หนึ่งต้องใช้แบบคมๆดีๆเลยอ่ะ แทงไปทีนึงโดนตัดเลือดว่า เอ้ยอ้าวยังไงอ้าวยังไงอ้าวยังไงนะให้เขาเคาน์เตอร์ก่อนให้เขาตั้งเคาน์เตอร์ก่อนเรียบร้อยขอ instant kill เรียบร้อยไอ้นี่มันก็โอ้โหจะ ไม่ให้ผม instant kill นะ อ้าวไม่มีศัตรูอะไรอย่างงี้แต่มัน cooldown เร็วอะผมว่ามัน spam skill หนึ่งได้นะเนี่ยคุณดูดิมัน cooldown เร็วมากเลย เน้น skill หนึ่งนะครับทีมเสียเปรียบก็หายตัวหนีออกมานะครับคือเป็นตัวที่ไม่ต้องกันธงอะไม่ต้องไปอะไรกับใครมากนะตัวนี้เป็นคนแบบ introvert อะไรประมาณนี้นะ <laughs> เปรียบซะเห็นภาพ นี่ auto หรือเปล่าถ้า auto เราก็แทงฟรีไปเลยนะครับผมไม่เป็นไร เนี่ยครับเก็บ stack กับไอ้พวกนี้นะครับ perfect dodge ก็จังหวะปะทะนะฮะไม่จำเป็นต้องแบบมั่วเข้าไปนะครับผม โอเค ระวังสวยสวยสวยตายไหมตายไหมนะ สวยงั้นเราขอแทงไปทีนึงเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวได้ instant อีกแล้วนะครับผม คือพอแบบเราเน้น skill หนึ่งมากขึ้นนะมันก็แบบจะอาจจะดูพอเล่นง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้นะ เห็นไหม skill หนึ่งมาอีกแล้วนะครับผมหรือมีเหรียญที่ดีกว่านี้นะฮะแบบว่า skill หนึ่งเร็วกว่านี้อันนี้แนะนำกันได้นะครับแนะนำกันได้เพราะว่า เราต้องเน้นมากๆนะครับผมในเรื่องของ skill หนึ่ง โอเคนะครับผมไม่ได้เน้น instant kill นะครับไม่ได้เน้นนะครับผม โอเค dodge มินออกมาหนีออกมา ช้างแว้นมาเอ้าปะโถ skill สองว่าวไปแล้วโดนขัดคนง่าย <laughs> skill สองผมว่าวครับผมไม่เป็นไรครับเรายังมีการตายฮะ โอเค มานี่มานี่อ้าวไคโดไคโดทำไรไคโดแทงไปทีนึงโอ้โหมันรู้เยอะจริงๆเว้ย skill สองช้าไปหน่อยวะ โอ้ถอยมาถอยมาถอยมา ถอยออกมา เนี่ยครับผมแนวทางประมาณนี้ได้อยู่นะเดี๋ยวเราไป instant แม่งที instant kill เรียบร้อยครับโอ้โหเรียบร้อยครับไปโดนช้างนะครับผมโอเค gameplay ต่อไปเลยนะครับ เอาละครับ gameplay สุดท้ายนะครับผมอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative ด้วยนะครับผมคลิปนี้ดูเป็นไกด์ละกันนะครับผมสำหรับ gameplay ชิริวนั่นเองนะฮะ โอเคเรายึดทมินไปก่อนนะฮะโอเคเอาโดนหลังเคสนะฝั่งเรา เป็นเรื่องของรุจิอย่างนั้นเหรออ้าวเรียบร้อยดีอย่างนี้เรา dodge ได้นะ ขอแทงคมๆไปเท <laughs> ได้แล้วได้ instant นะรุจิเราไม่กลัวอยู่แล้วยึดเลยเรามีการตายนะเรามีการตายเอ้ยหลบจะเป็นหนึ่งเทฟัน <laughs> โอ้โหเรียบร้อยนะให้เขา dodge ก่อนนะครับผมชิริวนี่เก่งเลยนะ1-1เก่งอยู่ใช้ได้อยู่นะครับผม โอเคฝั่งเราตึงอยู่นะฝั่งเขา auto click หรือเปล่าแทงไปทีนึง ไม่รู้นะฮะไม่แน่ใจว่า auto หรือเปล่านะครับผมโอเคนะครับเล่นแล้วถอยเล่นแล้วถอยเลยนะครับคือมันจะเหมือนจาบาไหมมันอารมณ์เดียวกันแต่ว่าเรา ผมว่าเราเล่นดีๆนะเราเก็บ stack ดีๆเนี่ยผมว่าตายยากกว่าจาบานะเพราะว่าเรามีล่องหนนะครับผม แต่จาบามันแรงไงมันแบบมัน damage ธรรมชาตินึกออกไหมแต่เรามันไม่ใช่ไงเรา damage แบบแปลกๆมาแล้วโว้ยวิ่งแล้วแทงตุ๋ยไปทีนึงนั่นแหละอุ้ยโอเคได้ instant แน่นอนอุ้ยเจ็บนะเจ็บนะติดแข็งแบบนี้ โอเคครับผมระวังใจเย็นอ้าวยังไงเข้าไป perfect dodge หล่อๆทีนึงแล้วก็ฟันหน้าเลยเอาโดนมั้น่ะ เอ้า ไม่มีใครตายคืออะไรวะ บั๊กปะเนี่ยเอ้ยมันโดนอะไรวะเมื่อกี้ ไม่มีใครตายนะครับไม่มีใคร <laughs> เอ้างงอะไรวะเมื่อกี้ผม5 ขีดนะไม่มีใครตายได้ไงวะ หรือยังไงวะงงเฮ้ยผีหลอกวะ <laughs> อะไรวะ เว้ยงงเว้ยไม่เป็นไรนะผมไม่เป็นไรผิดพลาดกันได้นะ ผิดพลาดกันได้โอเค อันแน่จินเบเหรอ นี่ไงต้องคมๆหน่อย เพลงดาบอีไอแห่งสายฝน ดอนเหนียวมาอุ้ยโอเคเกือบแตก <laughs> เกือบแตกโอเคเดี๋ยวเราเอา instant kill นะเราเลือดเหลือ1แล้วว่ะเราต้องไป perfect dodge ที เรียบร้อยได้ instant ถอยมาก่อนเอ้ยโหดึงไคโดโลไม่กันธงมาดึงธงวะ ติดบูนะฮะโอเคสวยติดบูอย่างนี้สวย ระวังไคโดนะครับระวังไคโดนะครับผมไม่รีบนะฮะผมไม่รีบ instant kill แล้วก็ฟันไปดีโอ้โหโดนนะแต่ว่ามัน อมตะพอดี โคตรเซ็ง ใครดึง โดนไหมก่อนไม่โดนนะฮะไม่งั้นได้3 ขีด ไอ้ไคโดแม่งก็จะเอาให้ได้จะเอาให้ได้เลยตรงเนี้ย ติดไฟตายไปก่อนนะมีรุจิด้วยนะครับผมโอ้โหท้ายเกมแล้วนะอย่างนี้ก็ไม่ยากไม่ยากถ้ารุจิมาเราแทงหน้าได้เลยตัวนี้ถ้าสู้ดีๆสู้รุจิได้อยู่นะ อ่ะไม่แทงไม่ถึงไอ้แขนสั้นโอเคจบไปนะครับผมเกมสุดท้ายแล้วผมว่าจะได้แนวทางนะครับผมใหม่คลิปหน้าครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ